สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอจะขอคุยถึงภาพยนตร์เรื่องแม่นาคทะลุมิติ ซึ่งได้ไปดูในรอบปกตินะครับของบุคคลธรรมดาทั่วไปโดยใช้ M-Pass ที่ Major Cineplex สาขาโลตัสบางกะปิก็ต้องขอขอบคุณทางโลตัสบางกะปิแล้วก็ทางเมเจอร์สาขานั้นแล้วก็เมเจอร์สาขานี้ที่อำนวยความสะดวกให้พี่โอมานั่งทำคลิปในที่สบายๆไม่มีใครเดินผ่านไปผ่านมาเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดที่ห่างไกลจากทางเดินจากทางที่คนเดินแล้วก็พอดีกับช่วงเวลาที่คนดูในฟากนี้เขาเข้าโรงกันไปหมดแล้วพี่โอก็เลยสบายหน่อยนะครับจะคุยเรื่องแม่นาคทะลุมิติพี่โอก็พูดนู่นพูดนี่ยาวยืดเพราะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันจะบอกว่าไม่มีอะไรที่จะพูดบรรยายได้ละเอียดยาวนักนะครับและถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูสปอยแค่เปิดดูในแอปเมเจอร์พี่โอเพิ่งเปิดดูเมื่อกี้เพราะว่าอยากจะรู้ชื่อดาราว่าใครบ้างก็ปรากฏว่าเจอเรื่องย่อยาวเหยียดเล่าตั้งแต่ต้นจนเกือบจบโอ้โหทำไมเล่าเรื่องย่อเยอะขนาดนั้นแต่เรื่องนี้พี่โอก็ไม่ได้ดูหนังตัวอย่างด้วยนะทำให้ในเวลาที่พี่โอเข้าไปดูนั้นพี่โอได้รับอรรถรสเต็มเปี่ยมไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนไหนเพราะฉะนั้นพี่โออยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าถ้าอยากจะดูหนังเรื่องนี้นะครับขอบอกก่อนว่ามันไม่ใช่หนังผีมันเป็นหนังผีก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีความน่ากลัวแบบผีมันเป็นหนังตลก มากกว่าตลกอย่างเดียวเลยตลกเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวเลยนะครับส่วนเรื่องข้อคิดหรืออะไรใครจะได้ข้อคิดตรงไหนก็เป็นถือเป็นผลพลอยได้ไปก็แล้วกันเรื่องนี้ เดิมทีแล้วเนี่ยจะเข้าฉายตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่15สิงหาคมวันนั้นพี่โอก็ไปที่โลตัสบางกะปิละฉายแค่ไม่กี่สาขาเองครับฉายแค่บางกะปิรัชโยธินรังสิตเมกาบางนาอะไรประมาณนี้ประมาณไม่ถึง10สาขาทั่วไทยนะครับและในวันที่15เนี่ยไปถึงปรากฏว่าไฟล์เสียก็เลยไม่ได้ดูไปดูเอาวัน เมื่อวานก็ไม่ว่างนะครับวันนี้วันเสาร์ที่17แล้วก็เพิ่งได้ดู แล้วก็ มีข้อติติงไปทางทีมงานอย่างหนึ่งนะที่บอกว่าหนังเรื่องนี้มีซับภาษาอังกฤษนะครับมีฝรั่งนั่งดูด้วยฝรั่งเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่าความจริงหนังฉายแบบไม่มีซับนะครับอันนี้ก็คง ต้องฝากทางค่ายหนังช่วยแก้ไขทำซับให้ด้วยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ชาวต่างประเทศเขาก็อยากดูเหมือนกันนะว่าหนัง สไตล์พูดว่าไงดีไม่ใช่หนังผีไม่ใช่หนัง เป็นหนังแนวคัลต์ก็ได้นะหนังคัลต์คือหนังเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับของ ค่ายนี้ น่าจะชื่นชอบนะครับแล้วพี่โอก็ติดตามมาแล้ว2เรื่อง มี The Snake แล้วก็มีแถวตรงแสบอีหลี ซึ่งมันเป็นหนังที่เกินความคาดหมายทั้งคู่เลย พี่โอก็เข้าทางและรู้แล้วว่าหนังเรื่องนี้เขา มีลักษณะการนำเสนอที่แปลกไปจากคนอื่น แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่คาดไม่ถึงอยู่เยอะ แต่สิ่งที่ยืนพื้นเลยก็คือความตลกครับ เรื่องแม่นาคทะลุมิติมีน้องคนหนึ่งที่นัดกับพี่โอไว้น้องสปาย แต่ว่าเนื่องจากว่าวันที่ไปชมวันพฤหัส หนังเขาไม่ฉายก็เลยไม่ได้ดูต่างคนต่างดูนะครับ ไม่งั้นพี่โอจะถามความเห็นน้องว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไร ซึ่งน้องเขาชอบหนังผีอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทะลุมิติ ฟังดูทะลุมิติเราก็รู้แล้วว่ามันต้องเป็นหนังผจญภัย เป็นหนังที่น่าจะสนุกสนาน ไม่ใช่หนัง ฮอร์เรอร์สยองขวัญหรือระทึกขวัญแน่นอนนะครับ เนื้อเรื่องอันนี้พี่โอจะเริ่ม spoil ก็เอาตามที่เมเจอร์เล่าให้ฟังก็ได้ว่ามีคนที่อยู่ในโรงเรียนเป็นเรื่องของครูนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ กับแม่นาคซึ่งอยู่ในอีกมิติหนึ่งแม่นาคเนี่ยน่าจะเป็น ในมิตินี้ไม่รู้ว่าจะเป็นมิติย้อนยุคหรือเป็นมิติโลกวิญญาณก็ว่าไปอันนี้ต้องไปตีความกันตัวเองนะครับเกิดหลุดเข้าไปในมิตินี้แล้วทีนี้เมื่อกลับมาก็นำเอาสิ่งเอาวิญญาณเอาภูตผีปีศาจเอาอะไรตามมาที่โรงเรียนด้วยแล้วเรื่องก็เกิดโกลาหลขึ้นในโรงเรียนนั่นแหละครับก็เป็น เรื่องที่ เป็นเรื่องผจญภัยระทึกขวัญมีแอคชั่นด้วยนะครับเพราะว่ามีคนสู้กับผีสู้กับปีศาจ นักแสดงนำก็จะมีอันนี้งานสร้างของ888ร่ำรวยนะชื่อพุ่งกับเขาก็ขึ้นว่าอย่างนี้อำนวยการสร้างก็อย่างนี้ ผู้นักแสดงมีเต๋าเศรษฐพงศ์ก็เล่นแอคชั่นได้มีอีทโปงลางแซคชุมแพสองคนนี้ทะลึ่งมากนะครับก็ที่อย่างที่บอกว่าหนังเรื่องนี้ถึงจะมีครูกับนักเรียนอยู่เยอะเป็นเหตุการณ์ในโรงเรียนแต่มุกตลกแต่ละมุกไม่เหมาะกับเด็กเลยไม่สมควรที่จะพาลูกหลานเล็กๆเข้ามาชมดูมุกตลกแต่ละอย่างนะอย่างแซคชุมแพกระซิบกับโปงลางว่าคนที่เสียงเล็กเขาจะมีอื้อใหญ่ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วครูคนหนึ่งก็ทำเสียงเนี่ยฉันก็เสียงเล็กนะอะไรเงี้ยแบบ มันนี่คือมุกตลกแล้วก็มีเด็กๆอยู่แวดล้อมเป็นนักแสดงร่วมเต็มไปหมดเลยก็เขาคงชินแล้วนะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอะไรนะมีหวีมีผีมี หมีมีหีบ แล้วก็พูดเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง พี่โอก็ฟังแล้วก็ตกใจคือจะบอกว่าหนังตลกเรื่องนี้มันมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอยู่เยอะนะครับแล้วก็ที่บอกว่าไม่ลบหลู่แม่นาคมันก็มีฉากให้พี่อีทโปงลางพูดคำว่าแม่นาคนี่โอ้โหทั้งขาวทั้งสวยทั้ง เขาคงจะว่างมานานแล้วคงจะอยากคงจะอะไรเนี่ย นี่คือไม่ลบหลู่นะครับก็ท้ายเรื่องก็บอกแล้วว่าไม่ลบหลู่ ก็อย่างที่ว่าหนังเขาเป็นหนังที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงจนดูเหมือนแม่นาคเนี้ยต้องมาช่วยต้องมากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่คือหนังไทยสร้างเรื่องแม่นาคถี่ยิบนะสร้างเยอะจนแม่นาคเป็นไอคอนไม่ใช่ไอคอนสยามก็ไอคอนสยามนะ <laughs> เป็นไอคอนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นสิ่ง ที่เหนือกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วครับเป็นขวัญใจวัยรุ่นก็ว่าได้เป็นไอดอลไปเลยนะครับก็ ถือเป็นเรื่องที่ดีนักแสดงอื่นๆสมทบ มีมาริโอโจ๊กอีกคนหนึ่งมี ขวัญกฎชสอนคนนี้เป็นแม่นาคกับน้องกัปตันปณพัฒน์เป็นน้องแดงน่ารักมากน่ารักจริงๆพี่โออยากรู้จักแดงอีกแดงหนึ่งนะครับน้องคือน้องแดงที่เป็น น้องสาวน้องชาย ของทับทิมอัญญรินซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องชื่อในเอกชื่อฝนนะครับก็ แล้วก็พี่น้องคู่นี้เขาเป็นสามพี่น้องอยากรู้จักสองคนนี้ว่าชื่ออะไรเพราะว่ามีบทเยอะแต่ว่าในข้อมูลไม่บอกนะครับ ก็มีดาวมีเฟิร์สมีแคนดี้อีก3คนที่เด่นๆก็เรียกชื่อแคนดี้ตลอดเรื่องแคนดี้ปูเป้ปูเป้นี่คือเต๋าเศรษฐพงศ์เรียกชื่อกันตลอดเรื่องก็นอกจากบทตลกที่ เป็นมุกผู้ใหญ่แล้วอย่างอื่นพี่โอก็ว่ามันเดินเรื่องสนุกดีมีสิ่งต่างๆที่เราคาดไม่ถึงมากมาย เราไม่รู้ว่าเรื่องจะดำเนินไปอย่างไรไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นตัวละครจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ไม่รู้อะไรเลยและการไม่รู้อะไรเลยไม่แต่ให้มันขำมันสนุกมากนะครับพี่โอพอใจมากกว่าแถวตรงแสบอีหลีอีกนะ แถวตรงน่ะคืออันนั้นเขาเจาะจงว่าเป็นหนังเด็กไงเป็นหนังเด็กแล้วมันมีความทะลึ่งมีความหยาบคายมีสิ่งที่เด็กไม่ควรพูดเอามาให้เด็กพูดเรื่องนั้นพี่โอก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่อันเนี้ยเขาจะแยกไป คืออย่างที่ถ้าเรารู้กันว่าเรื่องนี้เด็กไม่ควรดูแล้วดูกันเฉพาะผู้ใหญ่เราก็จะ เข้าใจว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังตลกผู้ใหญ่ที่มีเด็กแสดงด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนแบบนี้เรารับได้นะครับพี่โอก็ให้คะแนนสูงกว่าแถวตรงแน่นอนก็ให้ไป เท่าไหร่ดี ด้วยความสนุกขนาดนี้ความชอบขนาดนี้นะครับถือว่าหนังประสบความสำเร็จหนังความยาว100นาทีมี CG มีเอฟเฟกต์ทุนสร้าง20ล้านมีเด็กๆน่ารักมีคนสวยๆมีผู้หญิงก็สวยเด็กๆก็ น่ารักทุกคนนะครับเด็กผู้ชายก็หล่อเด็กผู้หญิงก็สวย เต๋าเศรษฐพงศ์ก็แอคชั่นอีทโปงลางแซกชุมแพก็ตลกทะลึ่งสัปดน อะไรอีก เอาเป็นว่าให้ไป 6 เต็ม 10 ก็แล้วกันครับ ถือว่าพี่โอพอใจในระดับหนึ่ง แต่เป็นหนังที่ สามารถดูซ้ำได้ ซ้ำแล้วพี่โอก็ว่าน่าจะยังตลกอยู่นะ ถึงแม้จะมีอะไรที่มัน ผิดคาดนะครับ หรือว่าไม่ตรงตามลักษณะของภาพยนตร์อย่างที่เรารู้จักกัน อย่างถ้าให้เปรียบเทียบอะเวลาเราถ้าเปรียบเทียบหนังฝรั่งเป็นอาหารฝรั่ง หนังไทยเป็นอาหารไทย เรื่องนี้ ถึงจะไม่ใช่ของหวานนะครับ ถึงจะไม่ใช่ของหวานก็เปรียบได้กับขนมละกัน ขนมที่เรากินเล่นเคี้ยวเล่นเป็นป๊อปคอร์นเป็นข้าวเกรียบอะไรประมาณนี้เป็น ก็ เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความบันเทิง พี่โอว่าสามารถดูได้อย่างสบายใจนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากนักพี่โอว่า เป็นหนังที่เราจะ ได้เสียงหัวเราะ หรือจะหัวเราะในใจหรือจะหัวเราะเสียงดังก็แล้วแต่นะครับ ก็ แม่นาคทะลุมิติมีไม่ครบทุกสาขานะครับ เลือกดูแน่จากแอปได้ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ คลิปนี้ <laughs> ตั้งใจเชียร์ภาพยนตร์ไทย ให้กำลังใจภาพยนตร์ไทยจริงๆนะครับ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้ทำคลิปอย่างสะดวกสบายด้วยครับ